เรียบร้อย
สรุป เขาจะมาออดิชั่นไหมนี่
ใคร
ฉันจะได้ไปเปิดเคียง หรือจังได
ไผหมายถึงกันแดนเซอร์
แม่น
ต้องบ่มาเหรอเดี๋ยวล่ะถามไปแซมที่ล่ะ
ก็ยังว่าเลย
ไปแซมคือว่าอันได้แค่บักเงินผู้เดียวได้แค่เด็ก
แล้วฉันไปซื้อ สั่งมืออื่นเขามาส่งนะครับบอสสั่งครับมือในของเบิด
จ้า โอเค
พรุ่งนี้เขามาส่งนี่ แต่ว่าซื้อตะกองไปให้ชุ่มฟิตครับ
อันใส่ชุดเอาไปใส่ชุด
ใส่เสื้อ
สาวชีวิตเราไม่แซม
ใส่เสื้อผ้า
สายฟ้า เพลงที่รอคอย
สองคนหนึ่งคำสัญญา เคยบอกน้องว่า สิพา น้องยา
ปาดมวนให้
เริ่มต้นกันด้วยความหวัง แต่ก็พัง ด้วยความเป็นจริง
ลองแบบซ้อนเพลงให้ฟังเลยครับ
ฝันเอาไว้ที่ปลายฟ้า
โอ้ ย
แต่โชคชะตา
เอา
ให้อยู่บนดิน
สูตรไหนนี่
น้ำตากระรอนฝนกระเร หรือเพิ่นได้ยิน ก็เลยปลอบหา นักร้องหนุ่ม นางสาวคือคนสิ้นหวั
นักร้องหลังกำแพง
ง อยู่ลำพัง
อันนี้หลังตะกร้า
ด้วยความมึนเมา
อันหลวงพ่อไหม
หากคนข้างกายยังเป็น
หน้ากาก
เจ้า
หน้ากากตะกร้าผ้า
ก็ยังคงเศร้า กล่าวว่าบ
พ่อใจ่ลายพ่อใจลาย
สวง
ลูกกับพ่อเมืองอยู่
แยกระหว่างทางกับไอ้สา
หน้ากากหน้ากากผ้า
ให้คนข้างหน้า
ตะกร้าผ้า
เพิ่นเป็นคนควง
มาลุ้นกันนะครับคณะกรรมการว่าจะเป็นใคร
ไปโลดเดินลาบ่ต้องห่วง ไปอย่างควงกับคนที่เสียงทาง
มาแล้ว
ไปหาเงินไปเดี๋ยวนี้หาเหรียญนั่นนี่
มาแล้ว มาแล้ว
มาส่งเจ้าไว้สำนีลา ปลายฟ้า ให้เขาพา ยา บ่เครียดบ่คุ้มบ่จมเอีย
ไปแล้ว
ระหว่างทาง อายมีความสุขหลายหลายตัวทำไมวะเนี่ย ยังดีที่ได้เริ่มต้น อายเคยเป็นคน อยู่เคียงข้างใจ
ของแก่
ปลายฟ้าที่ฝันเอาไว
คณะกรรมการคิดว่าใครเป็นคนร้องอยู่ใต้
้ คงบ่แม่น
ตะกร้าผ้าครับ
เพชรเมืองศรีครับ
อาย
เพชรเมืองศรีเหรอ
สิพาน้องยา
เพชรเมืองศรีอยู่ภายใต้ตะกร้าใช่ไหมครับ
ไปอุตสาหาเหรียญมาจ่อยนี่
เลิก
แบ่งเหรียญมานะ คุณมานักร้องมุงตะกร้า ขอหัวใจพี่น้องทาง TikTok ด้วยนะครับ
ว่าเลิศเลิศ
อุ้ยตะกร้าสีฟ้า
เนี่ยเขากันครับ
มาส่งเจ้าไว้สำนีลา ปลายฟ้า ให้เขาพา ยา ว่าจมเอียง ระหว่างทาง
มาใส่เมืองสิงห์มาใส่เมืองสิงห์
ไอ้มีความสุขหลายหลาย
ไปหอดไปดาวบนนอนแล้ว
ยังดี ที่ได้เริ่มโต
เนี่ยใส่เมืองสิงห์
อายเคยเป็นคน อยู่เคียงข้างกาย
อันซ้อนเพชรอะไร
ปลายฟ้าที่ฝันเอาไว้ คงบ่แม่นอายเอ้ยสีพาโอ้เจ้ายางโอ้ย
โอ้ย
อายมาส่งเจ้าแค่ครึ่งทาง
วิจีไปเปลี่ยนเรื่อง
โชคดีเด้อน้อง สมหวังที่ปลายฟ้า
โอ้ย
โอ้ย
มันคือไงเขา
โอ้โอ้โอ้ย
ขอเหล็กมงคลเนี่ยพ่อ
เอียเลยโมโอเลข
เหล็ก
โอ้ย
มงคลอะไรครับ56 49
20
โอ้ยมันหน่อยโอ้ย
20นะครับ
ไปแล้วเอาตะกร้าไปโซ่ก็เสือผาเข้าที่เมีย
เมเซมาดู
เมียบอก
อันนี้ของเราเป็นมาเนี่ย
แม่บอกว่า พอสู้แล้วยุติว่า
ทดสอบเสียงก่อนเดินทางนะครับ
Ba-da-ba-dum,
ขอมอบผลงานเพลงนี้นะครับก่อนเดินทาง ฉัน
โอ้ยเจ็บอยู่แล้ว
ไม่กำลังคิดว่าเราจะร้องคีย์นี้จริงเหรอฉันคิดเอาไม่ออก หนึ่งผลงานเพลงนะ ฉัน ที่เคยโดนทำร้ายมา ใจ